สวัสดีครับมื้อนี้สิพามาเบิ่งฟาร์มปลานะครับ ฟาร์มปลา ปลาทะเลนะครับที่ประเทศอิสราเอลนะครับ ผมพามาเบิ่งนะครับ นี่เป็นฟาร์มปลา ทะเลนะครับ อันนี้ก็สิเป็นปลาที่เขาเจ้าคัดไว้นะครับ คัดไว้แล้วครับแต่ละถุงถุงหนึ่งก็สิประมาณสี่สิบตัวครับสี่สิบห้าตัวแล้วแต่ แล้วแต่ขนาดครับ นี่ครับ อันนี้เป็นปลานิโมนะครับ ปลานิโมน้อย อันนี้ก็จะเป็นไส้ใหญ่ครับไส้ปลานิโมใหญ่ไส้ใหญ่ประมาณ สี่เส้นห้าเส้นครับซึ่งนี่ นี่ครับ ต่อมาอาจจะเป็นปลาฟีดมันนี่นะครับ ปลาฟีดมันนี่ปลากัดทะเลนะครับ นะครับบ่รู้ว่าสีเห็นบ่เด้อครับ เพราะว่าสีมัน บ่ค่อยออกปานใดครับช่วงนี้ สีมันออกสีฟ้าๆม่วงๆตามจริงมันสีออกชมพูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกปลาหนึ่งครับ นี่จะเป็นปลามารูนครับ มารูนไว้ ไส้ก็จะประมาณ สามถึงสี่ครับ สามถึงสี่เส้นสามถึงสี่เส้นครับ โอลิด อันนี้ก็จะเป็นปลา แบ็กออซอลิดครับ ปลานิโมดำนั่นแหละครับ นี่ครับไส้ก็จะประมาณสามสี่ครับไส้กำลังงามครับ นี่แหละครับ อันนี้คือเตรียมพร้อมไว้จะแพ็คมื้อแลงนะครับ มีแพ็คมื้อแลงครับ อันนี้จะเป็นปลาครับ ปลาไส้ใหญ่ครับ แต่ว่ามันเลี้ยวไม่เห็นนะครับ มันอยู่ในอ่าง นี่จะเป็นอ่างครับ อ่างปลาทะเล มีประมาณ สิบกว่าชนิดนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ อาจจะไป พาไปเบิ่งในอ่างเนี่ยมันก็สิบ่เห็นหรอกครับ นี่ครับ เห็นบ่น้อครับ ถ้ามันมุดลงไปตารางแล้วมันก็สิบ่อยากเห็นปานใดนะครับ เป็นจั่งใดครับ เป็นตามาเบิ่งบ่ครับ เป็นตามาเฮ็ดบ่ครับงาน ห้องพู้นไกลๆพู้นครับนะ จะเป็นห้องแม่พันธุ์นะครับ ทางนี้ ทางนี้จะเป็นห้องลูกปลา ซอกดำๆครับ ซ้ายขวาสิเป็นห้อง พ่อแม่พันธุ์ครับหม้องลูกปลานะครับหม้องพ่อพันธุ์ลูกปลาไว้ เดี๋ยวผมสิพาเข้าไปเบิ่งจักคราวครับ ว่ามันเป็นจั่งใด อันนี้ก็จะเป็นอาหารอาหารสดนะครับ นี่เป็นอาหารสดของปลาของลูกปลาครับ เดี๋ยวผมพาเขามาเบิ่ง ของแม่พันธุ์ก่อนครับครับตอนแรก ของแม่พันธุ์ก็จะเป็นจังซี่นะครับนี่ครับ ของแม่พันธุ์มีประมาณสองร้อย สามสิบหก ตู้นะครับ ตู้ปลา มีสองร้อยสามสิบหกครับ สองร้อยสามสิบหกตู้ สามร้อยหกสิบหกอ่าง สองร้อยสามสิบหกอ่างครับโอ้ผิดว่างั้น นี่ก็จะเป็นปลาครับปลานิโม นี่สโนว์เฟกนะครับพรีเมียมครับนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นปลานิโมนะครับนี่ เห็นบ่เนาะครับนี่ครับนิโมแต่ว่ากระจกบ่ทันได้ขัดครับทันได้มีเวลาขัดปานใดครับกระจก อันนี้ก็จะเป็นปลานิโมสีดำครับนี่ เป็นแม่พันธุ์นะครับแม่พันธุ์กับพ่อพันธุ์นะครับ ตัวตัวผู้จะจะโตน้อยๆนะครับตัวแม่จะตัวใหญ่ๆนะครับปลาทะเลใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็น ปลาพิกัสโซนะครับ อ่างอาจจะอาจจะมั่วๆหน่อยนะครับกระจกบ่ได้เสร็จครับนี่ครับเบิ่ง เป็น พ่อขาวๆก่อนครับ อันนี้ก็จะเป็นปลา อินดิโก้นะครับปลากัด ปลากัดทะเลนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปลา คากินะครับคากิหรือว่าคากินะครับปลาการ์ตูนลายป่องครับบ้านเฮาเอิ้น เห็นบ่ครับดำๆอยู่หม้องนั้นกระเบื้อง อันนั้นคือไข่ของเขานะครับไข่ได้ประมาณ สามสี่ มื้อนะครับ นี่นะครับประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวว่างๆผมจะถ่ายเบิ่งใหม่อีกนะครับโอ้ยบ่แม่นครับลืมลืมลืมได้อีกอันนึง เดี๋ยวมอง ลูกปลาครับลูกปลา มองลูกปลาก็จะมีนะครับลูกปลา อันนี้จะเป็นตัวทำงานนะครับตัวทำงานผมครับ อันนี้เป็นมองลูกปลาครับอันนี้ มองลูกปลาด้วยครับอันนี้ เนี่ย อ่าผมจะพามาเบิ่งครับ มองลูกปลานี่ก็สิ นี่ครับ ลูกปลาน้อยครับปลานิโมครับอายุประมาณเดือนกว่าๆนะครับสีกำลังกำลังออกครับ อันนี้ก็ได้เดือนครับ ช่วงที่ ใหม่ๆนี่ครับนี่ นี่ก็ได้ประมาณสองอาทิตย์ครับ สีบ่ทันออกนะครับตัวน้อยๆ อันนี้คือกันครับอันนี้เริ่มใหญ่แล้วครับก็จะได้เอาออกไปข้างนอกแล้วครับ เริ่มใหญ่แล้ว นี่ครับ นี่ก็ลูกปลานิโมนะครับ นิโมสมครับ ก็จะเกาะกลุ่มกันนะครับ อันนี้ก็แมนครับ อันนี้ก็ปลานิโมครับ แล้วอันนี้คือปลาออกใหม่นะครับ อันนี้ลูกปลาออกใหม่อ่างอ่างต้องใส่น้ำนาโนนะครับ น้ำสีเขียวแล้วก็ให้ โรติเฟอร์นะครับ เป็นตัว ตัวไล่ตัวน้อยๆครับ เบิ่งตาเปล่าอาจจะเห็นอยู่ครับ แต่ว่ารายละเอียดบ่ปานใด เราต้องเอากล้องจุลทรรศน์นะครับส่องเบิ่ง เราก็จะเห็นนะครับว่ามันเป็นตัวจั่งใดนะครับ ตัวโรติเฟอร์นะครับ โรติเฟอร์นะครับ ให้ลูกปลาแรกเกิดกินนะครับ นี่ก็จะเป็น ห้องลูกปลาได้ครับ นี่แหละครับ ประเทศอิสราเอลบ่แม่นว่าจะมีแต่งานเกษตรนะครับ งาน เกี่ยวกับฟาร์มปลาฟาร์มไก่ฟาร์มหมูฟาร์มหยังอิหยังต่างๆมีคือกันครับ แต่หนึ่งในนั้นกับผมนะครับไปเฮ็ดงานที่ฟาร์มปลานะครับ บ่ได้ออกแดดนำหมู่นะครับโดนๆเที่ยครับ บางเที่ยก็ไปซอยป่าผักเพิ่นอยู่ครับ เอามื้อนี้ผมก็ขอจบ คลิปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ครับผม บ๊ายบายครับ